หากคุณเป็นคนที่ชอบกินแบบจุกจิก กินแบบไม่สนเรื่องไขมัน วันนี้ผมก็มีช่องหนึ่งมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือช่องลุงพันออนทัวร์เป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับแนวอาหารต่างๆ มีเมนูหลากหลายเมนูให้คุณผู้ชมได้เลือกชมกันเลยทีเดียว รวมถึงวิธีการสอนทำอาหารต่างๆ เรียกได้ว่าทำง่ายแบบสุดๆ หากใครที่คิดว่าชีวิตนี้เกิดมาเพื่อกิน ก็สามารถไปกดติดตามกันได้เลยนะครับ
เหลืองประมาณนี้ ตะไคร้ใบมะกรูด สวัสดีเช้านี้อีกครั้งหนึ่ง มาพบช่องลุงพันธ์ออนทัวร์วันนี้ลุงพันธ์ออนทัวร์ จะมาต้มเนื้อ ก้อยเนื้อ สำหรับอาหารตอนเช้านี้
แล้วก็ขนอ
วันนี้ลุงพันธ์ออนทัวร์จะมา
ใส่ไปแล้ว
ต้มเนื้อครับ นะครับ ตั้งหม้อน้ำเดือดเรียบร้อย ก็มี ผงชูรสรสนัวเกลือ รากผักชี ตะไคร้ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีครบเกลี้ยง ครับขั้นตอนต่อไปเอาเนื้อใส่น้ำเดือดละ เนื้อเยอะๆครับวันนี้
เป็นเครื่องในงัวก็ว่าไป
อืม
เครื่องในงัว
อืม วันนี้จะต้มเนื้อ วัว นี่ครับ เนื้อสดๆครับมี ครบหมดครับมีปอดเครื่องในเนื้อเศษ รอประมาณ
เครื่องในงัวสุกยัง
หนึ่งชั่วโมงครับเอาจนเปื่อยเลยครับ ต้มเปื่อยเรียบร้อย น่ากินจังเลย ต้มเปื่อยได้ที่แล้ว อืม
เดี๋ยวปรุงเครื่องน้ำหม้อเอา
อืม
อันนั้นก็ต้มละไว้สั่นล่ะให้มันให้มันเดือดๆนะให้มันอัน นั่น แรง
มาเด้อมากินต้มเนี่ย นี่ลาบ ก้อย ลาบ นี่น้ำเพี้ยครับนี่น้ำเพี้ย นี่ผักกับ ครับ